สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเซตไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ ไลฟ์นี้นะคะ ก็อยู่กับนูรียาพอลิสตานะคะ เพราะว่าเราคือเพื่อนกัน เราจึงส่งมอบความสุขความสวยและความสำเร็จไปให้กับทุกคนนะคะ เออ มาใครเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุป สาม วิธีล้างสมองตัวเองยังไงให้รวยนะคะ อันนี้ก็จะสรุปมาจากไลฟ์ของครูพอลล่านะคะ เราไปฟังแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันดีมากนะคะ เราอยากจะมาสรุปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เราจะย่ออันนี้ยังไง โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ ทุกคนกำลังอยู่กับนูรียาพาลิสตานะคะ เออ อยากรู้ไหมว่า สาม วิธีง่ายๆในการล้างสมองตัวเองให้รวยทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังจากเป็นไลฟ์ของครูพอลล่านะคะ ที่ครูได้ไลฟ์สอนที่หน้าเพจของครูพอลล่านักจิตวิทยานะคะ ทีนี้เราเห็นว่ามัน เอ่อ น่าสนใจมากๆนะคะ เลยจะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกัน เออ เย่ สวัสดีค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปข้อหนึ่งนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าตัวอย่างนี้นะคะ สามวิธีเหล่านี้เนี่ย ครูพอลล่าเขายกตัวอย่างจาก case study ของฮิตเลอร์นะคะ ที่เขามีการล้างสมองของคนเพื่อจูงใจคนนะคะ ชัก เขาเรียกนะ จูงใจคนให้ ให้แบบไปเกิดการเข่นฆ่ากัน ล้มตายกันไปหลายคนนะคะ ทีนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเราไม่ล้างสมองตัวเองนะคะ ยังไงซะเราก็จะถูกคนอื่นล้างสมองอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาล้างสมองตัวเองให้เกิดความสำเร็จให้เกิดความรวยกันดีกว่านะคะ โอเคไหม เริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการ ทำให้สร้างบรรยากาศภายในบ้านนะคะ ให้เราให้สายตาของเราเนี่ยค่ะ มองเห็นบรรยากาศของความสำเร็จความมั่งคั่งความมั่งร่ำรวยตามที่เราต้องการ อย่างบางคนนะคะ อยากจะมี ให้ตัวเองเกิดความสำเร็จในเรื่องของการเป็นผู้นำของ หรือว่าแบบ อะไรอะ ให้เกิดความสุขหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือสร้างบรรยากาศภายในบ้าน อาจจะเอาการตกแต่งประดับประดาของใช้ในบ้านให้อยู่ให้มีเกิดความให้เกิดบรรยากาศเหล่านั้นแบบที่เราต้องการ อย่างสมมติว่าอย่างบางคนบอกว่าฉันอยากจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย เราก็อาจจะลองเอารูปภาพหรือว่า ข้าวของเครื่องใช้ที่มันสื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อาจจะเป็นจานชามช้อนให้มันดูมีความหรูหราอะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะ เอออาจจะเปลี่ยนจากบางคนอาจจะใช้แค่ช้อนแบบสีสีสแตนเลสธรรมดา เราอาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็นทองอ่าช้อนสีทองอะไรแบบนี้เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศภายในบ้านให้มันเกิดความหรูหรามั่งคั่งขึ้นมานะคะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะคะอ่ะอีกอีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นอย่างเรื่องของสมมติบางคนอาจจะให้อยากให้เกิดความอ่ะอะไรความสำเร็จความเป็นผู้นำใช่ไหมเราอาจจะถ่ายรูปของเราใช่ไหมแล้วก็แปะเป็นรูปที่เราอยู่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะคะเป็น the best version ของเราเอง แล้วก็แปะไว้ที่บ้านเพื่อให้ตาของเราได้มองเห็นมันทุกๆวันอะไรแบบนี้นะคะอืมเย่ข้อหนึ่งจบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เดียนาใช่ไหม เออใช่ <laughs> มองไม่เห็น พอดีมันไอ้นี่ มาแต่เช้าใช่ค่ะพี่วันนี้ก็คือมาไลฟ์แต่เช้าเลยนะคะ ก็มาสรุปไลฟ์ของครูพอลล่าให้เพื่อนๆในไลฟ์ของ Nureeya ได้ฟังนะคะ ว่าเรามี สาม วิธีในการล้างสมองตัวเองให้รวยให้มั่งคั่งให้สำเร็จได้ยังไงนะคะ ข้อแรกผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันนะคะอืมอยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้ช่วยพิมพ์อยากรู้ให้หน่อยนะคะอ่ะข้อสองนะคะอ่าการที่เราจะมาล้างสมองตัวเองนะคะ ก็คือในเรื่องของการฟังค่ะ เราต้องเลือกฟังสิ่งที่แบบเป็นสิ่งที่มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาตัวเองนะคะทำให้แบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเตะขากล้อง ก็คือเลือกฟังสิ่งที่ทำให้เราดีขึ้น ให้เราพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หรืออย่างบางคนชอบฟังเพลงใช่ไหม แม้กระทั่งเพลงที่เราเลือกฟังเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเลือกฟังเพลงที่มันสามารถเอ่อสร้างบรรยากาศภายในบ้านให้เกิดรู้สึกว่ากับเอออยู่เหมือนอยู่ในพระราชวัง หรือแบบอยู่ในสถานที่ที่มันแบบมีความหรูหราอะไรแบบนี้นะคะอ่าเรื่องของการฟังเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ อย่างบางคนปัจจุบันนี้ลองสังเกตตัวเองดูว่าในเวลาว่างของเรา หรือว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราเลือกที่จะฟังอะไรบางคนอาจจะเลือกฟังข่าวลบๆข่าวแย่ๆนะคะ ลองเปลี่ยนดูใหม่ไหม ลองอาจจะหาฟังพอดแคสต์หรือว่าเลือกฟังเสพสื่อที่มันทำให้เราดีขึ้นได้ได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะเออแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์นะให้นะคะอ่ะโอเค ไปข้อสองจบไปแล้วนะคะ นั่นก็คือนั่นก็คือการเลือกฟังสิ่งที่มันทำให้เราพัฒนาขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ เหมือนกล้องมันสั่น โอเค หายสั่นยัง <laughs> โอเคค่ะ น่าจะดีขึ้น อืม อยากรู้ไหมข้อสองผ่านไปแล้ว แล้วก็ข้อสามคืออะไรเออเชียร์แป๊บนึงนะคะเชียร์ให้ตัวเองกำลังใจในการที่จะแบบทำตรงนี้นะคะอ่าขอโทษนะคะ กล้องมันสั่น พื้นมันไม่ค่อยเรียบ อืม มาข้อสามนะคะ นั่นก็คือเรื่องของคำพูดค่ะ เราจะต้องเลือกใช้คำพูดที่ แสดงออกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ลองดูนะคะว่าปัจจุบันนี้เราใช้คำพูดแบบไหนกับตัวเอง หรือว่าลองคำพูดไหนที่มันติดปากนะคะ อย่างบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าชอบพูดคำพูดที่มันดูเป็นขาดแสดงออกถึงความขาดแคลนใช่ไหม ความแบบโอ้ยากลำบากอะไรแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเหมือนเราล้วงเงินเข้าไปเจอในกระเป๋าสตางค์ของเราใช่ไหม แล้วเราเจอแบงค์ยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราตอนนี้เรากำลังพูดว่าแบบอืมเจอตังค์แค่ยี่สิบบาทเองนะคะ อันนี้มันเป็นคำพูดที่แสดงออกถึงความขาดแคลนใช่ไหม เราอาจจะแบบเปลี่ยนคำพูดใหม่เป็นแบบโอ้โหฉันเจอเงินตั้งยี่สิบบาทนะคะ ล้วงไปตรงไหนก็เจอแต่เงินนะคะ อะไรแบบนี้คือใส่ energy ลงไปด้วยนะคะ มันก็คือเป็นคำพูดที่เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ทำให้มันเกิดเหมือนกับความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรแบบนี้นะคะ อืม โอเคไหม อันนี้คือเป็น ประมาณนี้นะคะ ลองไปปรับคำพูดดูนะคะว่าแบบ เออ คำพูดของเราเหมือนพยายามหลีกเลี่ยงให้มัน คำพูดไหนที่มันเป็นการแสดงถึงความขาดแคลน ความแบบ เอ่อ ยากลำบากหรืออะไรแบบนี้ ก็ให้มันค่อยๆลดลงนะคะ แล้วก็ลองปรับเป็นคำพูดที่แสดงออกถึงความมั่งคั่ง ความเหลือเฟือ ความแบบมั่งมีมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม ชอบไหม หัวข้อบังหน้า ใช่ มัน มัน มันขยับไปไหนไม่ได้อะ <laughs> เนี่ย จะ จะขยับได้คือล่างสุดก็ประมาณนี้แล้วพี่เดียนา ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปหาวิธีเอาสติกเกอร์อันใหม่ก่อน ไปหาวิธีว่าเออทำยังไงให้สติกเกอร์มันเล็กลง อันนี้คือแบบ ไม่เป็นไรนะคะ กำลังมือใหม่ฝึกหัดทำอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าเหมือนแบบ TikTok มันจะล็อกให้ลงล่างสุดได้แค่นี้ หรือว่าถ้าอยู่บนสุดก็คืออยู่บนสุดได้ประมาณนี้ เออ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่อยากให้บดบังความ ความสวยของใบหน้าใช่ไหมคะ <laughs> หัวเราะแป๊บ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ อ่า อันนี้เป็น สาม ข้อง่ายๆนะคะ ในการที่เราจะใช้ในการล้างสมองตัวเราให้ชีวิตเราดีขึ้น ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น ให้มั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะคะ เอ่อ เรียกว่าจริงๆ ถ้าลองสังเกตดูนะคะ ข้อแรกตั้งแต่ข้อแรกเลย ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของประสาทสัมผัสของร่างกายของเราทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตของเราดีขึ้น เราจงเอา อ่า ประสาทสัมผัสของเราทั้งห้าตรงนี้ค่ะ ไปใช้แล้วก็ไปโฟกัสให้มากที่สุดนะคะ ถ้าเราจะเห็นผลเร็วเนี่ย เราก็จะต้อง โฟกัสอยู่กับตรงนี้ให้มากที่สุดนะคะ ในภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะคะ เราก็จะเห็นผลมากขึ้นแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ เออ วันนี้ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณมากเลย อ้าว วันนี้น่าจะไม่ได้เซตเป้าหมายแฮะ ลืม โอเค ไม่เป็นไร ขอบคุณมากค่ะสำหรับดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยว แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทั้งกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดหัวใจเนาะ เดี๋ยวจะมาเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะ ถ้าคุณอยากจะติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ในเรื่องของเทคนิคในการดูแลตัวเอง เทคนิคในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง รวมไปถึงแรงบันดาลใจต่างๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของความสวยความงาม หรือว่าในการแชร์เรื่องของความสุขนะคะ เดี๋ยวติดตามได้ที่ช่องของนูรียาพาลิสต้านะคะ เดี๋ยวจะมาทยอยทำคอนเทนต์ให้ทุกคน แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันเยอะๆเนาะอ่า โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ เช้านี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย